อ่ะทำไร ทำอะไรครับ กวาดบ้านเหรอ พี่ไม่สบายพี่ยังกวาดบ้านอยู่เหรอฮะ ใช่ไหมเออไม่กวาดมากวาดข้าได้ไงวะ จะไปกวาดมากวาดข้าเลยเออ จะไปกวาดมากวาดข้าเลย ไปกวาดมากวาดข้าได้ไงวะ เออ เสียงอะไรวะ โอ้เสียงรถซิ่งโอ้เสียงรถซิ่งว่ะพี่เสียงรถซิ่งไหมรถซิ่งไหมฮะเสียงดังไหม เสียงรถซิ่งไหมเสียงรถดังรถซิ่งไหมไหนรถซิ่งอยู่ไหนเอากวาดสิกวาดบ้านต่อสิ อะกวาดบ้านเร็ว กวาดบ้านต่อสิกวาดยังไง พี่กวาดยังไง พี่กวาดหน่อยสิ พี่กวาดบ้านหน่อยสิ เอากวาดเร็วกวาดกวาด กวาดบ้านสิ เอาไม่สนเลยว่ะ เออไม่สนเลยเนาะ สวัสดี วาเลนครับ วาเลนครับ วาเลนครับวาเลนครับผม วาเลนครับสวัสดี สวัสดีไปไหนพี่จะไปไหนฮะ พี่จะไปไหนพี่จะไปไหนพี่จะไปไหน แต่ยาวเชียร์นะใครบีบแต่ยาววะปีดปีดเลยวะ ฮะใครนะพี่วาเลนไปหลบเลย หลบเหรอหลบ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  หลบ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  หลบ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  หลบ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  ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะกวาดต่อไหม ไม่กวาดละ กวาดต่อไหม กวาดต่อไหม กินน้ำเหรอ กินน้ำเหรอพี่กินเหรอ พี่จะกินนะ อ่ะ อ่ะจับ เอาเอาหลุดเลยว่ะ อ่ะอ่ะดูดดูดดูด อ่ะดูดดูดดูดนะ อ่ะดูดน้ำดูดน้ำหยิบได้ไหม หยิบได้ไหมเออพี่หยิบได้อยู่ ยังไม่หายสบายเลยครับดูตีคตาแดงแล้วขอบตาผมแดงเลยครับ ผมไอเยอะครับ เลือดขึ้นตาเลยครับไอเยอะมากเห็นไหม เออเฮ้ยเออ โอ้ยเรียบร้อยตีลังกา อ่าโอ้ยไอไอไอสำลักสำลักโอ้ยไอครับ I love you ครับ I love you I love me ครับ I love you ด้วยครับ I love me I love you I love you ครับโอ้ยไม่สบายนะ เด็กไม่สบายนะจ๊ะนี่โอ้เป็นไข้นะไม่เป็นไข้ตัวร้อนด้วยนะแล้วก็เป็นไอนะครับ เจ้เป็นก่อนนะแล้วก็ลิศก็เป็นต่อนะเป็นสองวันแล้วเอากินน้ำอีกนะ เอาจับดูดีๆนะ เออจับดูดีๆเออเอาไม่ถึงล่ะถึงไหมล่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่าโอเคปิดฝา ปิดฝาเลยครับ อืมปิดเป็นไหม ปิดฝาเด้อเปียกเลยนะดูดีทำน้ำ อ่าโอเคอ่าไปกวาดต่อไหม พี่ไปกวาดไม่เหยียบครับไม่เหยียบไม่เหยียบไม่เหยียบ ไม่เหยียบหรอก โอเคได้แล้วไปกวาดต่อเร็ว เอาจะกินอีกวะ กินไรเหรอ ฮะ กินไรแท้ กินไรแท้ เล่นน้ำแล้วเล่นน้ำแล้วเปียกเปียกเล่นน้ำแล้ว กระโดนตีนะไอ้เตี้ยก็มาตีนะทำน้ำเล่นน้ำเดี๋ยวเตี้ยก็มาตีเด้อ เตี้ยก็มาตีนะ เออเอาเช็ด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  อือหือ ถ่ายนะถ่ายตัวเองชอบถ่ายแล้วก็ไปลง YouTube ให้ดู ชอบมาเล่นชอบชอบดูตัวเองนะครับผม ชอบดูตัวเองเล่นตลกนะครับ เอากวาดต่อไหม กวาดน้ำทำไมนะ อืม อ่ะไปไปไปซะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วไปแล้วแล้วไปแล้วแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว